สวัสดีนะครับผม พบกับช่องนี้เช่นเคยนะครับผม อยากรู้อยากเห็นวิทยานะฮะ วันนี้นะครับผมก็นำมาเสนอเกี่ยวกับแร่เงินยวง <laughs> แต่ก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องฝากทางช่องนี้ด้วยนะครับผม สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูผมก็ฝากกดติดตามนะแล้วก็กดไลค์ทางช่องด้วยนะฮะเวลาถ้าผมมีสินค้าก็จะได้นำมาเสนอเนาะผ่านทางช่อง YouTube ช่องนี้เลยนะฮะอยากรู้อยากเห็นวิทยานะฮะ แล้วก็ทางร้านเราตอนนี้ผมจะมีจำหน่ายแร่เงินยวง <laughs> และก็แร่เกาะล้านนะผมที่หลักๆอยู่ณตอนนี้นะ แล้วก็สินค้าก็ตอนนี้ก็ยังมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมใครที่สนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมจริงๆแร่เงินยวงพวกเนี้ยแล้วก็แร่เกาะล้านพวกเนี้ย ตามความเชื่อนะครับผมเขาจะเด่นเรื่องโชคลาภนะครับผมถ้าเป็นแร่เงินยวงเนาะ โชคลาภเหมือนกับว่าถ้ามีไว้ติดตัวเวลาค้าขายพวกนี้เงินก็จะเข้ามาไหลมาเทมาอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ว่าแร่พวกนี้จริงๆแล้วผมอยากบอกว่าทางร้านเราขายความพิเศษดีกว่าเนาะ ความพิเศษของตัวแร่ฮะ พิเศษยังไงพิเศษก็คือตัวเขานะผมสามารถที่จะเวลาเราเลี้ยงนานๆนะครับผมเขาสามารถโตได้ฮะแล้วก็ขยายตัวเองได้ฮะ ซึ่งแร่พวกนี้เคยมีคนเลี้ยงแล้วก็สามารถโตได้จริงๆฮะผมซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ใจมากนะฮะ เพราะว่าแร่พวกนี้มันจัดอยู่ในกลุ่มของแร่งอกนะฮะ <laughs> สำหรับใครที่เพิ่งเคยเห็นก็ต้องแจ้งก่อนนะว่าของพวกนี้มันมีของปลอมนะฮะซึ่งของจริงกับของปลอมมันจะไม่เหมือนกันนะผม แต่ว่าทางร้านเรารับประกันนะผมว่าเป็นของแท้ ทุกชิ้นนะฮะจริงๆแร่พวกเนี้ยอยากบอกว่ายังไงดี มันมีความพิเศษฮะคือมันสามารถโตได้ครับผมแล้วก็มีความพิเศษในตัว พวกเนี้ยเวลาเราพกติดตัวไว้เป็นเครื่องรางก็ได้นะผมแล้วก็เราก็สามารถดูพัฒนาการการเติบโตของเขาได้ด้วยนะครับผม อย่างแร่เงินยวงพวกนี้ก็เห็นได้ชัดเลยฮะอย่างถ้าเป็นแร่เกาะล้านพวกนี้ก็ต้องไว้หลายๆปีหน่อยนะครับผมเขาถึงจะโต ขึ้นมานะครับผมเพราะว่าพวกนี้เขาไม่ใช่ต้นไม้เนาะที่ต้องรดน้ำแค่วันสองวันเขาโตพวกนี้ยิ่งถ้าเป็นหินพวกนี้มันต้องใช้ระยะเวลานานหน่อยนะฮะ สำหรับใครที่เพิ่งมาดูเนาะก็อยากให้ทำความเข้าใจกับหินพวกนี้นะครับผมจะโตช้าหน่อยแต่ต้องขอให้ใจเย็นเพราะพวกนี้มันงอกแน่นอน <laughs> แล้วก็ทางร้านนะครับผมตอนนี้ก็จำหน่ายนะผมแล้วก็มีสินค้าเข้ามาเรื่อยๆส่วนช่องทางการติดต่อนะถ้าลูกค้าท่านไหนอยากรู้นะผมว่า ทางร้านมีสินค้าตัวไหนบ้างก็สามารถโทรเข้ามาได้นะผมเบอร์โทรศัพท์ 0907581846 นะฮะ แล้วก็แอดผ่านไลน์ก็ได้นะครับผม หรือถ้าลูกค้าฟังไม่ทันก็เข้าไปดูใต้คอมเมนต์ได้นะฮะ ผมจะพิมพ์ช่องทางติดต่อนะครับผม ทางใต้คอมเมนต์ไว้เนาะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ แอดไลน์ <laughs> ใครที่สนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับผม สำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับผม วันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ